มีอยู่บ่คนทักเข้ามา
ก็มีอยู่
มีอยู่เนาะ
โดย
ทางน้องก็เลยตอบได้คุยนำเพิ่นอยู่บ่
คุยอยู่
คุยอยู่เนาะ
โดย
ส่วนใหญ่เป็นผู้บ่าวทางใดน้องล่ะ
ทางไทย
ทางฝั่งไทย
โดย
โอ้ ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่
ก็ได้เห็นอยู่
เป็นแนวใดหน้าตาเพิ่นหล่อบ่ <laughs>
ก็บ่หล่อ
ธรรมดา
ทำมดา
<laughs> โดย ฮู้อยู่บ่อายุเพิ่นเท่าใดน้องละ
60 ปลาย
60 ปลาย สบายดีสบายดี FC เบิดสู่ผู้สุคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิอยู่ภายในหรืออยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเด้อมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะทางสาวหล้าน้อยและทีมงานเนาะก็ได้เดินทางมาหาทางน้องคันทุกคนเลย ทางเพิ่นก็เปิดใจเนาะเป็นสาวโสดเปิดใจมาก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วล่ะทุกคนเลยมื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยมีโอกาสเนาะก็ได้เดินทางมาหาทางน้องเพิ่นหลังจากเปิดใจมีคนโอบคนลมมีคนถูกใจบ่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานของน้องแล้วทุกคนเลยก็สิขออนุญาตเข้าไปโอบไปลมนำน้องเพิ่นเลยเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยในเด้อทุกคนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้สาวหล้าน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดย <laughs> เปิดภาพมาก็อยู่กับทางน้องคันเพิ่นเนาะทุกคนเนาะโดยสบายดีเด้อ
ครับ สบายดีแล้วล่ะ สบายดี
<laughs> สบายด
มามื้อีนี้คือว่าเป็นลุกเนาะมีซินต้าได้มามื้อนี้
<laughs> โดยยิ้มแย้มแจ่มใสผู้จบผู้งามขึ้นกว่าเก่า กำลังมีความฮักบ่น้อ <laughs> มื้อนี้ทางเอื้อยมีโอกาสก็เลยมาเยี่ยมมายามน้องหลาเนาะ
โดย
มาถามไถ่ หลังจากเปิดใจเนาะ
โดย
มีแล้วน้องหลาคนโอบคนลม
ยัง
ยังบ่มีบ่
โดย
มีอยู่บ่คนทักเข้ามา
ก็มีอยู่
มีอยู่เนาะ
โดย
ทางน้องก็เลยตอบได้คุยนำเพิ่นอยู่บ่
คุยอยู่
คุยอยู่เนาะ
โดย
ส่วนใหญ่เป็นผู้บ่าวทางใดน้องล่ะ
ทางไทย
ทางฝั่งไทย
โดย
โอ้ ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่
ก็ได้เห็นอยู่
เป็นแนวใดหน้าตาเพิ่นหล่อบ่ <laughs> ธรรมดา
ก็บ่หล่อ ธรรมดา
<laughs> โดยฮู้อยู่บ่อายุเพิ่นเท่าใดน้องละ
60 ปลาย
60 ปลาย
โดย
ป้า
อายุคือสูงแท้น้องหลา60ปลาย
เนาะน้องอายุ18 ปีแม่นบ่
โดย
ลมได้60ปลายนี่
ก็พอได้อยู่
ก็ได้อยู่แม่นบ่
โดย
เพิ่นแต่ว่าตัวจริงเพิ่นก็บ่ได้เฒ่าปานใดล่ะว่า
เฒ่า
เฒ่าบ่
เฒ่าบ่
โดย
โอ้
อ่ะ
มักอยู่บ่
โดย
ผู้บ่าวเฒ่ามักอยู่บ่
ກໍບໍ່ປານໃດ
บ่ปานใด
<laughs>
<laughs> ผู้บ่าวเฒ่าก็สาววัยทีนเด้เนาะ
โดยก็สิคือเพลงแน่เนาะ
เออ อืม บ่ปานใดเนาะ
ໂດຍ
แสดงว่าเห็นตัวจริงแล้วก็บ่ปานใดผู้นี้เนาะ ก็ยังบ่ทันมีความรู้สึกว่าสิมักเนาะ
ໂດຍ ໂດຍ
อ
เออก็แสดงว่า
ื ม
ยังมีโอกาสอยู่เนาะคนอื่นเนาะ
ໂດຍ
เออ
<laughs>
<laughs> อา
โดยโดยโดย คือบางคนเนาะเพิ่นก็ว่า ทักมาหาทางน้องนี่น้องนี่บ่ตอบเพิ่นว่า มีอยู่บ่น้องหลาคนที่น้องบ่ตอบ
ຕອບຢູ່ ຕອບຄູ່ຄົນ
ตอบคู่คนบ่
ໂດຍ
อืมอืมอืม
คือปัญหาว่าตอบไวตอบช้าบ่เนาะประมาณนี้บ่
อาจจะเนาะอาจจะแบบนั้นแหละเนาะ
ບາງທີກໍບໍ່ຕອບກໍເອົານ້ອງ
อื
ນ້ອງແອບ ແຕ່ ຕອນນີ້ໄປສົ່ງໂຮງຮຽນແລ້ວ
ม
โอ
ชงเรียนแล้วเนาะ
้
ໂດຍ
ก็คือแบบว่าที่แชตมาบ่ตอบเพราะว่าน้องเพิ่นคาเวียกเนาะ
ໂດຍ
ว่างจากเวียกหยังก็สิตอบอยู่คันว่างเนาะ
ໂດຍ
อื
อืมแสดงว่าหนุ่มคนนั้นแบบเพิ่นใจร้อนหั้นนะ
ม
สไตล์แบบว่าทักมาปุ๊บก็อยากให้น้องนี่ตอบปั๊บมาเบิ่งนี่เนาะ
<laughs>
ໂດຍ
อืมแต่น้องก็การันตีว่าตอบทุกคนเนาะ
โดยโดยโดย
ໂດຍ
โอ้โดยๆๆ
ตอบทุกคน <coughs>
มีบ่คนที่แชตเข้ามาแล้วน้องเห็นแล้วน้องคิดว่าน้องมักนี่มีบ่
ບໍ່
ยังบ่มี
ໂດຍ
<laughs> เป็นจั่งใดเด้แสดงว่ามีแต่ผู้เฒ่าแม่นบ่
อ่า
ໂດຍ ມີແຕ່ຜູ້ເຖົ້າຫຼາຍກວ່າ
โอ
โอ้แล้วน้องมักผู้บ่าวอายุจักปีซะน้องล่ะ
้
กะว่าสิเอาเฮ็ดลูกเฮ็ดผัวได้นี่
40
40 เนาะ
ประมาณ 40เนาะ
ໂດຍ 40 30 ປາຍ
เอาสี่
เออ 30 หา40ว่าซั่นซะเนาะ
ໂດຍ
การที่ว่าสิเอามาสร้างหรือว่ามาเป็นคู่ชีวิตเราเนาะ
โดย
ໂດຍ
อื
อืมแต่ว่าถ้าว่าเพิ่นนี่อายุ50-60แบบนี้น้องล่ะเพิ่นแบบสามารถดูแลเราได้นะ
ม
เอาได้บ่
ກໍໄດ້ຢູ່
ได้อยู่เนาะถ้าว่าเพิ่นนี่พร้อมสิดูแลเราซัปพอร์ตครอบครัวเราเนาะ
ໂດຍ
เออแบบว่า
บาง แบบว่าแบบบางทีเนาะการที่คนที่มีอายุ50หรือว่า60เนาะ บางคนมันก็อาจจะแตกต่างกันนั่นล่ะบางคนนี่50 60นี่มันก็คือแบบเฒ่าอีหลีหั้นนะเฒ่าจนเราคิดว่าเออเรานี่ บ่คิดสิมักแล้วก็บ่คิดว่าสิแบบบ่อยากจะคุยหั้นนะมันก็มีอยู่แต่ว่าบางคนอายุ50
อืม
60แต่ก็แบบ
ยังหนุ่มอยู่เนาะ
เพิ่นนี่ยังหนุ่มแบบว่าแต่งตัวแบบสะอาดสะอ้างบ่หรือว่าแต่งตัวคือวัยรุ่นนี่ก็มีเดะน้องล่ะ
<laughs>
<laughs> เออที่เว้ามานี่คือเห็นแล้วเพิ่น
โดยโดย
ອໍ
เคยมาเที่ยวลาวนี่แหละ
ອໍ
แม่นแม่น
อายุเพิ่นหลายแต่ว่า รูปร่างหน้าตาเพิ่นบ่ไปตามอายุหั้นนะว่าง่ายๆก็
ອໍ
เพิ่นยังดูดีแล้วก็แข็งแรงว่าซั่นซะ
โดย
อืม
มื้อนี้ก็ถือว่าทางเอื้อยมาก็มาตั้ง LINE ให้เนาะก็ตั้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปทางหนุ่มๆเพิ่นที่ว่าสนใจอยากโอ้ลมทาง
ໂດຍ
LINE ก็มีให้แล้วเนาะน้องหลานเนาะ
ໂດຍ
แต่คือทางน้องก็ดิ้นเป็นอยู่แล้วว่า
ຫຼິ້ນເປັນຢູ່
เป็นอยู่เนาะ
ໂດຍ
อืมอ่ะบัดทีนี้ก็ โทรศัพท์อาจจะ ค้างๆแน่ตอบทันอยู่บ่
ທັນ ຢູ່
<laughs> ทั้ง LINE ทั้งเฟซแล้วบัดนี้
ຖ້ານ້ອງບໍ່ແອບກໍຕັ້ງທັນຢູ່
อืมถาม น้องบ่แอบนี่ตอบทันอยู่เนาะ
ໂດຍ
อืม โดยโดยโดย ผู้บ่าวอายุ30-40ที่ว่าทางน้องนี่แบบอยู่ในใจเนาะ แบบว่ามักเนาะ มัก อยากไล่30ปลายหา40แบบนี้
แบบว่าคิดว่าอยากได้ส่ำนี้หั้นนะเนาะ
ใน
ว่าง่ายๆก็
อืม
แต่ก็คือว่าแหละน้องหล้าเนาะ คือน้องเว้ามานี่ก็แม่น แต่ว่าความเป็นจริงนี่สิได้เท่าใดนี่ยังบ่รู้โตนี้เนาะ <laughs>
แม่น
<laughs>
บางทีเห็นผู้บ่าวเฒ่าแบบอายุ50เห็นเบิดเอ้า
โดย
ผู้นี้คือดูดีว่ะหล่อแท้อยากได้เด้ผู้ว่าก็มีได
<laughs>
เออมันมีไดน้องหล้าเนาะ อืม
โดย <laughs> แสดงว่าผู้บ่าวนี่ยังแบบมีสิทธิ์จีบน้องอยู่เนาะ
โดย
เออยังบ่ทันปิดกั้นหรือว่าปิดใจเนาะ
อันนี้
บ่ว่าสิเป็นผู้บ่าวทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศโอ้ลมได้เบิดเนาะ
โดย
มีอยู่บ่ซะน้องหล่ะผู้บ่าวลาวทักมาหาน่ะ
บ่มี
บ่มีเนาะ
โอ้แสดงว่ามีแต่ผู้บ่าวไทยบ่
แม่น
โอ้สมใจมักแล้วนี่เนาะ
มีแต่ทางผู้บ่าวไทย
ทอดแต่ว่ายังบ่เจอคนที่มักเหมือนกันยังบ่เจอคนที่หนุ่มกว่านี้เนาะ
อา
โดย
เอ
<laughs> โดยน้องหล่าแบบนี้ทางแบบ
อ
น้องคุลมกับผู้บ่าวไทยอยู่เนาะเพิ่นจุกจิกจู้จี้อยู่บ่
จุกจิกจุกจิกมากเลย
บ่
แม่น
เออ
ทุกคนบ่
ทุกคน
ทุกคน
รูปแบบใดน้องหล้าลองเว้ามาได้ฟังแบบใดอะ
แบบ อัน โทรมาก็บ่ตอบก็เว้าจั่งซั้นจั่งซี้แบบโอ๊ยโคตรหลายเลยนะ
เอ
โอ
รำคาญ
อ
้
แบบโทรมาเราบ่รับหรือว่าเรานานตอบก็เว้าใส่เรา
แม่น
โอ้โดยที่ว่าเพิ่นนี่บ่ถาม
ก็ว่าอัน ก็โกหกไงหลอกลวงที่เว้าแบบนี้แหละเว้าใส่น้อง
โอ้ เว้าว่าน้องนี่โกหกหลอกลวงเพิ่น
ใช่
แต่เพิ่นได้ถามบ่ว่าเป็นเพราะหยังญ้อนหยังน้อคือบ่คุยคือบ่ตอบแชตอ้าย
ก็ไม่ถาม
บ่ได้ถามโอ้แสดงว่าเพิ่นเป็นคน
มีแต่ อันวิดีโอคอลมาว่าอันคนลาวนี่โกหกกันทุกคนเลยเนาะอัน
อืม
อื
หลอกลวง
ม
ก็เอาง่ายๆคือ
โดยแล้วน้องได้ตอบเพิ่นว่าแนวใด
อืม
บ่ได้ตอบ
บ่ได้ตอบก็คือว่าแหล้วเนาะเพิ่นเข้ามาโดยแบบว่า
โดย
บ่เอา ตั้งคำไว้ว่าเหตุผลว่าซั่นซะเนาะว่าง่ายก็บ่มีเหตุผลเนาะโทรมาบ่ได้ถามว่าเป็นหยังญ้อนหยังอย่างน้อยก็ถามก่อนเนาะ
โดย
ความเป็นจริงมันเป็นจั่งใดบ่แม่นว่าโทรมาแล้วก็ สิแบบบ่รับหรือว่ารับช้านี่ก็เว้าใส่อย่างเดียวเนาะ
โดย
อันนี้เพิ่นว่าเป็นคนที่บ่มีเหตุผล แสดงว่าคนโทรมาเว้านี่ก็คนมีอายุแม่นบ่
แม่น
อ
เฒ่าซื่อๆได้ก็สิว่าซั้นแหละ
ืม
<laughs>
<laughs>
โดย
โดย
แล้วยังคุยอยู่บ่ซะคนแบบนี้นะ
บ่
อยากคุยเลยเนาะ
บล็อกถิ้มแล้วบ่
มันก็บ่ได้บอก
แต่บล็อกแต่พอแต่ว่าบ่ได้คุยเนาะ
โดย
เออ
ถ้าบล็อกก็บ่ถือเป็นการว่าใจร้ายกับเพิ่นเกินไป
<laughs> คือเพิ่นนี่แบบอายุเพิ่นหลายแต่ว่าในการโอ้ลมเพิ่นนี่เหมือนเด็กน้อยเนาะ
โดย
เว้าใส่เว้าเฮาตั๋วต้มแนวนั้นคนลาวตั๋วต้มจั่งซี้มันก็เป็นบางคนเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
เออเราก็บ่รวมเนาะ
โดย
เพิ่นเว้าว่าสาวลาวเนาะก็คือว่าแบบเว้ารวมเนาะคือบ่ได้เจาะจงว่าคนนั้นคนนี้เนาะ
โดย
อย่างน้อยก็ให้เจาะจงซะถ้าถืกไผตั๋วมาหั้นน่ะเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย
บ่ฟ้าวให้รวมเพราะว่าคนเราก็หาก็รู้จักกันหรือว่าน้องไปตั๋วต้มผู้ใดมาแล้วบ่
บ่เคย
เนาะ ก็ให้กันสิเว้าใส่น้องเพิ่นหรือให้น้องเพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะน้องหล่าเนาะก่อนสิมาเว้าใส่หั้นนะ บางทีการที่เราบ่ได้เฮ็ดแล้วมาถูกคนอื่นเว้าใส่มันก็ความรู้สึกมันก็ จั่งใดน้องหล่าเนาะความรู้สึกมันก็เสียหลายได้ตัวนี้
อืม โดยโดยโดย
อ่ะจั่งใดก็เนาะฝากถึงหนุ่มโสดเราหั้นแหละบ่ว่าคนไทยคนลาวหยังก็แล้วแต่เนาะก็ให้เบิ่งกันก่อนให้น้องเพิ่น หลอกลวงว่ามีข่าวว่าน้องเพิ่นไปตั๋วผู้นั้นตั๋วผู้นี้มาก่อนเนาะน้องหล่าเนาะจั่งสิเว้าใส่ให้น้องเพิ่นเปิดใจมาบางทีน้องเพิ่นก็
โดย
อยากได้คนลมหรือว่าอยากได้ชู้อยากได้แฟนอีหลีก็มีเด้อทุกคนเนาะอย่าฟ้าวเหมารวมเนาะลองคุยกับน้องเพิ่นก่อน ต้องให้โอกาสกันได้แหมมันสิเหมารวมกันหมดเนาะ
โดย
ข้าวกินน้ำแล้วบ่ซะมื้อนี้นะ
กินแล้ว
กินแล้วเนาะโอ
ได้หยังกิน้เนาะ
ก็ซี้นแห้งกับทอดไข่
อืม <coughs> กินแนวแซ่บแท้มื้อนี้ <laughs> หุ่นดีน้องหลานนี่เนาะหุ่นน้อยๆบางๆกินได้อยู่บ่ข้าวนี่
กินบ่หลาย
<laughs> ย้านอ้วนบ่หรือแนวใด
กินหลายก็บ่อ้วนนะ
โอ้กินหลายก็บ่อ้วน
โดย
โอ้ปะ
กินให้
แบ่งให้เอื้อยดีกว่าแนวน่ะ
บ่แม่นเจ้าต้องแบ่งให้น้อง
<laughs> บ่ <laughs> เอื้อยนี่กินน้อยกินหลายก็อ้วนเอื้อยนี่
เจ้าต้องแบ่งให้น้องถึงสิถูก ถ้าน้องแบ่งให้เจ้าแฮ่งสิอ้วนเติมเด้นี่
โดยโดย สรุปตอนนี้สถานะหัวใจน้องนี่ยังว่างคือเก่าเนาะ
โดย
ยังเปิดโอกาสอยู่อะ
อืม
เมื่อได้คุยกับผู้บ่าวทางเฟซแล้วมัน บ่ได้เรื่องว่าซั่นซะเนาะหรือว่าบ่ได้คนที่ถูกใจซั่นน่ะเนาะ
โดย
มาลองคุยกับผู้บ่าวทาง LINE เบิ่งบัดนี้ ลองคุยทาง LINE เบิ่งเนาะ
โดย
บางทีอาจจะ ตามที่น้องต้องการก็มี
โดย
ถ้าเจอแบบคนที่แบบว่ามักฮักแล้วก็พร้อมที่จะดูแลน้องนี่นะแบบรับได้หมดในสิ่งที่น้องเป็นนี่ และเพิ่นมีอายุแหน่จักหน่อยนี่นะ น้องก็สิพิจารณาเพิ่นอยู่บ่ อยากได้น้องไปอยู่นำนี่ก็ไปบ่
ไปได้อยู่ถ้ารับในสิ่งที่เราเป็นได้
โอ้
อืมถ้าเพิ่นบ่ติเนาะ
ก็คือแบบว่า แบบว่าเพิ่นเห็นน้องแล้วเพิ่นก็คุยกันปั๊บปุ๊บรับได้หมดแหละ เพิ่นมาพามาหาเนาะมาหาทั้งพ่อทั้งแม่น้องจั่งซี้หั้นนะแล้วเว้าเรื่องการไปอยู่ไปหยังจั่งซี้นะก็โอเคบ่อยากเว้าอยากไปอยู่แม่นบ่
โดย
อืม ถ้าเพิ่นดูแลเราได้เนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
ตามที่เพิ่นเว้ามาก็โอเคเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย
ดูแลฮักแพงเราเนาะแต่ว่าฮักแพงพ่อแม่หรือว่าอ้ายน้องครอบครัวเราน้องหล่ะเนาะ
โดย
ถ้าว่า เพิ่นมีความจริงใจและน้องก็มีความจริงใจต่อเพิ่นก็ มาสู่มาขอได้เลยแม่นบ่ เนาะเอาว่าซี้ดีกว่าเนาะเอาซี้ดีกว่า
คุยกันก่อน <laughs>
ถ้าว่าแบบรับกันได้นะก็คือความหมายก็คุยกันก่อนหั้นแหละ แต่น้องก็คือพร้อมที่จะมาให้ขออยู่แล้วเนาะ
โดย
หมั้นหมายไว้ก่อนเนาะแบบนี้นะ
ประมาณนี้แหละ
โดย
เออ
ถ้า
<laughs>
เจอคนแบบนี้ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อ่ะลองเบิ่งน้องละ
โดยคิดว่าน่าจะเจอ มีหลายคนที่ว่าสนใจน้อง
อืมๆ ถ้าเกิดว่ามีผู้ชายแบบที่เราเว้ามานี่แล้วนี่ถ้าน้องเจอนี่ก็อยากให้น้องนี่จั่งใดรักษาไว้ให้ดีเนาะ เพราะว่าคุมื้อนี้มันหายากเดะน้องหล้าถ้าเจอว่าซั้นซะเนาะ
โดย
แม่นบ่คือน้องเจอที่ผ่านมานี่แหละเห็นบ่เจอแต่คนจู้จี้จุกจิกเห็นบ่
แม่น
อืม
คนที่แบบที่จะรักเราแท้หรือว่าพร้อมที่จะดูแลเราดีนี่มันก็บ่ค่อยมีตอนนี้แม่นบ่
โดย
ถ้าเจอแล้วอยากให้น้องรักษาตรงนั้นไว้ให้ดี
โดย แบบเพิ่นบ่ได้ชวนไปดินบ้านเพิ่นบ่น้องละ
ยังบ่
เออยังบ่ได้แบบคุยกันถึงขั้นนั้นเนาะ
โดย
อืม มีแต่ว่าโทรมาแล้วก็เว้าใส่เราส่ำนั้น
โดย
อืม
อยากร้ายบ่เวลาถูกเขาเจ้าเว้าใส่
ก็ธรรมดา
ก็ธรรมดาแม่นบ่
อ
โดย
เพราะว่าเราก็บ่ได้เป็นคือเขาเว้าเนาะ
ืม
โดย
เราบ่เป็นเขาเจ้าว่าใดก็แล้วแต่เพราะว่าเรานี่ ห้ามเขาเจ้าบ่ได้เนาะ
โดย
เขาเจ้าเว้ามาเราก็อาจจะได้ยินก็อาจจะได้ยินแต่ครั้งเดียวเนาะครั้งสองก็บ่ฟังแล้วบัดนี้
<laughs>
<laughs> เรารับเพราะเราบ่รู้ว่าเขาสิเว้าใส่เราเนาะ
โดย
เออ
โดย
ก็ดีคือกันที่น้องเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังหลาย
เพิ่นยังโทรหาอยู่บ่มื้อนี้น่ะ
อืมบ่
บ่ได้โทรแล้วเนาะ
โดย นี่ก็พูดว่า
เออ
อันโกหกหลอกลวงกันทุกคนเลยนะคนลาวนี่ก็พูดว่า
ทุกคนเลยเพิ่นว่า
โดย
โอ้ ทุกคนทุกคนเนาะ
แต่น้องก็บ่เคยไปหลอกใครนะ
เออ
เออ น้องก็ตอบเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
โดย
อืม อ่ะเพิ่นว่าทุกคนเนาะเพิ่นว่า แต่ก็ช่างดอกเนาะเขาสิว่าใดก็แล้วแต่
อืม
เพราะว่าคนที่เขามักฮักเราอีหลีนี่ก็มีอยู่ตอนนี้ มีได
<laughs>
โดย
แม่นบ่มีได
โดย
มามื้อนี้ก็คือว่าหั้นแหละเนาะเราก็สิมาแบบแนะนำให้หั้นแหละว่าคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้ให้ลองคุยเบิ่งหั้นนะ
โดย
ให้น้องลองคุยเบิ่ง
<laughs> เป็นผู้สาวขึ้นใหม่ ถูกใจหนุ่มๆหลายผู้หลายคนแต่บ่รู้ว่าทาง เพิ่นนี่สิถูกใจน้องบ่ <laughs> อายุก็มีน้อยและมีหลายเนาะก็มีทั้งอายุ30 40 50หรือ60แบบนี้หั้นน้องละ ก็มีแต่ว่าให้ทางน้องนี่ลองลมลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
โดย
ว่าสิโอเคกับเพิ่นบ่ว่าสิรับเพิ่นได้บ่ ก็คนเรามันก็ต้องคุยกันก่อนเนาะน้องละเนาะ
โดย
ก่อนสิแบบสิมาหามาเยี่ยมมายามกันต้องทำความรู้จักกันก่อนเนาะ
โดย
แต่ว่าในกรณีที่ว่าลมกัน 4-5 มื้อแล้วเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามแบบนี้นะให้มาบ่
ก็ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
โดย
เออเพราะว่ามาในนามแบบฮักแพงเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
มาเยี่ยมมายามมาเบิ่งครอบครัวเราเป็นแนวใด บางคนเพิ่นก็อยากเห็นหั้นนะ
โดย
เว้าง่ายๆคือเพิ่นอยากเห็นน้องก็อยากให้น้องเห็นเพิ่น
อืม
มาบ่ให้มื้อเห็นกันแล้วนี่ กลับไปนี่น้องสิคุยต่อบ่หรือสิสานต่อก็ ก็สิทธิ์ของน้องบัดนี้
โดยแม่น
เพิ่นอยากมาเบิ่งตัวนี้ดีหลายกว่า
ๆโดย
บางทีเนาะเราคุยกันเป็นเดือน2เดือนหรือว่าเป็นปีเนาะโดยทางที่แบบว่าบ่ได้มาหากัน บ่ได้เห็นตัวจริงกันเห็นแต่ผ่านโทรศัพท์จังซี้นะ
อืม
บัดฮอดมื้อฮอดยามว่าสิมาเอามาหมั้นมาคอยสิมาเห็นตัวจริงบัดอุ๊ยรับบ่ได้เพราะว่า
<laughs> ขี้เหร่
มันก็จะเป็นการเสียเวลาตัวนี้เนาะแล้วก็เป็นการเสียความรู้สึกพร้อมบัดนี้
<laughs> โดย
โดยการที่คุยกัน4-5มื้อแล้วเพิ่นมาเอาตัวเพิ่นมาให้น้องเบิ่งหรือว่าเพิ่นเบิ่งตัวน้องจังซี้นะต่างคนต่างรับก็ได้มันก็โอเคไปกันได้แบบนี้หั้นนะ
<laughs>
อ่ะแต่พอเพิ่นอยากมาก็ดีกันน้องหล่ะเนาะ
โดย
เอามาเบิ่งกันแหละดีเลยกว่าส่วนหลาย
โดยโดยโดยมื้อนี้ก็ถือว่าบ่มีหยังหลายเนาะมาสิรัตเนาะ
โดย
ก็ได้มาหาทางน้องคันเป็นครั้งที่สอง สถานะหัวใจก็ยังโสดคือเก่าเนาะน้องละ
โดย
อ่ะหลักๆก็คือมามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด LINE เพิ่นหั้นแหละ FC ฮ้องทาง
โดย
LINE มาหลายเพิ่นได้มาแล้วก็เอ้าอัปเดตให้ FC เพิ่นรับรู้ไปเลยเนาะว่าน้องเพิ่นโสดบ่หรือว่ามีแฟนแล้วนี่ก็คือตามที่คลิปที่น้องเพิ่นว่าแหละทุกคนเนาะ
<laughs> โดย
สิเป็นหนุ่มทางใดก็ได้ตอนนี้นะหัวใจยังว่างอยู่
<laughs>
<laughs> เอ้าก็สิบ่หลายใหญ่ห่างแล้วเนาะทุกคนเนาะอัปเดตให้พอส่ำนี้ก่อนหรือว่าอยากรู้หยังหลายก็คุยกับน้องเพิ่นได้บัดนี้บ่ว่าทางเฟซหรือว่าทาง LINE หั้นแหละบัดนี้เนาะ
โดย
โดยสิได้ขอตัวกลับแล้วน้องหลาบัดนี้
โดย
ขอให้โชคดีเนาะโดยสบายดี
โดย โดย สบายดี <laughs>